มาทำไรจ่ายเงินให้สุนัข

พอตีข้อลวอ้อนข้อละเยื้อลายเออข้อละเยื้อลายนี่คมู่

เวทนาเล็กๆเบื่อมากๆสนิทกันเลยนะ เอาไปใ้ทาเือเือจดกเือี่บ้มเดี๋ยวอะไรย่งเดี๋ยเดี๋ยกกระเป๋ี่แผ่ดึกดวเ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 ดึกดวดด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  ຂໍຮັບຊາບາກຕສຸກາີເມດແຮງັນດາ

กำลังหน้ามาแท่ก่อนฮัทเดียบยู่

nya dikira ana rasa oi siapa tadi langsung alo king อเราไม่ต้องการฉันจะช่วยคุณดองเอาได้ชงวยดูองให้คุณได้ผมก็จดูห้ลู้ช่วยดองให้ได้ฉันจะช่ายให้มได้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 

vâng bố tôi nói đi vào mui lên xe đó anh nuôi chở được lớp

Oh yeah.